ชาวลัคนาราศีพิจิก ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตในช่วงครึ่งปีแรกมันหนักหนา เหนื่อยล้า หรือทุกอย่างไม่เป็นดั่งใจ วันนี้ผมมีข่าวดีสุดๆ จะมาบอก ไฮไลท์ประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ก็คือ ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งมหาจักรในเรือนศุภะของดวงชะตาชาวพิจิก ในวันที่ 17 กรกฎาคม และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะเปิดทางแห่งแสงสว่าง ให้ชีวิตของคุณกลับมาพุ่งแรงอีกครั้ง ข้อดีข้อแรก การงานพลิกผลืนจากติดขัดกลายเป็นรุ่งเรือง ก่อนหน้านี้งานอาจเงียบ เหนื่อย เหมือนขยับเท่าไหร่ก็ไม่ไปไหน แต่หลัง 17 กรกฎาคมนี้ ดวงงานจะพุ่งแรง ผู้ใหญ่สนับสนุน โปรเจกต์เก่าถูกขุดกลับมาทำต่อ และคนที่รอสมัครงานย้ายงาน ข่าวดีมาแน่ ข้อดีข้อที่ 2 โอกาสดีด้านธุรกิจและรายได้จะเข้ามาไม่หยุด มหาจักรคือดาวนักรบที่มีอำนาจ ส่งเสริมเรื่องผลตอบแทน รายได้จากความทุ่มเท คนค้าขายจะมีลูกค้าใหม่ คนทำธุรกิจจะปิดดีลสำเร็จโดยเฉพาะช่วงปลายเดือน พูดง่ายๆว่า เหนื่อยก็จริง แต่คุ้มชัวร์ข้อดีข้อที่ 3 หลุดพ้นจากภาวะกดดันทางใจ ก่อนหน้านี้ชาวพิจิกอาจรู้สึกเครียด เศร้า วิตก แต่มหาจักรในเรือนศุภะจะช่วยเปิดใจ เปิดพลัง ให้คุณคิดบวก มองเห็นหนทางข้างหน้าเหมือนแสงตะวันใหม่ สิ่งที่อึดอัดจะค่อยๆ สลายไป มหาจักรเท่ากับพลังของการเริ่มต้นใหม่อย่างยิ่งใหญ่ นี่คือช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จะให้พลังเต็มที่กับคุณ ขอเพียงคุณกล้าเริ่ม กล้าสู้ และไม่ยอมแพ้ จักรวาลจะเปิดทางให้แน่นอน สรุปท้ายนี้ ตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคม 2568 เป็นต้นไป ดาวอาทิตย์จะกลายเป็นแสงนำทางให้ชาวพิจิตรได้กลับมายืนอย่างสง่างามอีกครั้ง โอกาส ความสำเร็จ และความมั่นคงกำลังมา จงรับมันไว้ด้วยความกล้า โชคดี ปังๆ รวยๆ ทุกคนครับ